ว่าเขียนยังไงครับ อันนี้ก็ได้
เขียนยังไง การคิดฟัง เห็นรูปถ่ายฟัง
ไม่ 18 บวกแล้ว
เอาจ้ะ ผมบ่ได้เขียน 18 บวกไงจ้ะ คือ
แบ่งอีกจักประเภทไหมครับ เอาจักหัวข้อนี่
ครูคะ
ครับ
อีกแล้วนะ พี่คะ อธิบายใหม่สิ
ว่า อันนี้บอก
หมูเติงว่าฐาน เอิ้นบ่ได้ยินจ้ากันเลยอะ
อ้าว อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ฟัง ฟัง รอบเดียว วัฒนธรรมหลักก็คือเป็นวัฒนธรรมที่คนส่วนใหญ่ในประเทศหรือในทำอยู่ ปฏิบัติกันอยู่ สืบต่อกันอยู่นะครับ อย่างเช่น ในปีหนึ่งมีอะไรบ้างครับ สงกรานต์
ในปีหนึ่งน่าจะมี 300
วันอาสาฬหะ
ตรุษจีน อย่างนี้
อันนี้คือวัฒนธรรมนะ ปีใหม่
ใช่ครับ
ปีใหม่
สิ้นเดือนครับ
ส่วนวัฒนธรรมย่อยก็คือวัฒนธรรมรองนะครับ ก็คือเป็นวัฒนธรรมที่คนท้องถิ่นปฏิบัติกันอยู่
แต่งงาน
ใช่ แต่งงาน แต่งงานถูกต้อง แต่ละพื้นที่แต่งงานไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นชนเผ่านั้น ภูไท ย้อ แต่งงานไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ การแต่งงานนะครับ
อย่างละห้าบ่ เอาจักอันครับ
เอาสามพอ มันย่อยลงมา
เสร็จแล้ว หมดหรือยังครับเนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
อ๋อ
ข้อหนึ่งเนี่ย
ย่อยมีอะไรอีก ก็คือการพูด การพูดใช่ไหม ภูไทกับย้อพูดเหมือนกันไหม
ไม่
การพูดไม่เหมือนกัน กิริยาท่าทางก็ใช่
วัฒนธรรมหลัก คือสวัสดี
ศาสนาเหรอ
การกิน การกินเป็นวัฒนธรรมย่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละภูมิภาคแต่ละส่วนเขากินไม่เหมือนกันนะครับ อาหารก็ไม่เหมือนกันด้วย
เขากินข้าวครับเหมือนกัน
เออ อย่างเช่นภาคใต้ก็กินเป็ดอย่างนี้ เออ เอาสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
ตามที่สอง
วาเลนไทน์ เห็นไหม มีน้ำที่อยากต้องได้
ถ่ายวิดีโอให้กันหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นของต่างชาติหรือของเราถ้าเป็นเกิดจากการเรียนรู้และถ่ายทอดแล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นวัฒนธรรมทั้งหมดนะครับ
ไม่ใช่
ว่าข้อไหน อะไร รักมันไทย ได้ แต่เป็นวัฒนธรรม เอาสามข้อสามข้อ อะไรนะ
ครูครับ วัฒนธรรมย่อยในสีผิวก็ใช่ใช่ไหมครับ
สีผิว
ครับ
สีผิวเกิดจากการถ่ายทอดไหม
เกิดครับ
เกิดแล้วเกิดจากการเรียนรู้ไหม
ไม่
เออเป็น
อักษรไทย
ฮะเป็น
อักษรไทยมันเป็นวัฒนธรรม
ภาษาก็เป็นนะ
เป็นใช้กันทั่วประเทศไหมใช้กันทั่วประเทศไหม
ใช่กัน
เออ
อักษรไทยภาษาไทยเขียนไป
งงอ่ะ
ไม่เกี่ยวนะครับ